มาครับวันนี้เจอตัวแทนประเทศอีกหนึ่งท่านครับแต้ม 1,757 มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เราก็ขึ้นหมากที่เราเล่นถนัดนะครับ เล่นกับคนที่เก่งๆต้องเล่นหมากที่ตัวเองถนัดที่สุดนะครับ ผมก็5แต้มนี่แหละครับที่ผมถนัดนะครับ มาจังหวะนี้นะครับเขาขึ้นมาอย่างนั้นเตรียมตัวต่อนะครับ เราจงยกเพื่อรองรับนะครับยกขวามาเราก็ขึ้นขวาตามไปเลยนะครับเขาเดิน3มา7อย่างนั้นนะเขามาเตรียมตัวต่อแน่นอนครับยังไงก็ต่อ9มา14แน่นอนครับ ผมก็เลยยกนี่ครับ27 24นะครับขึ้นไปเลยนะครับ เขาต่อมาจริงๆครับนี่ครับต่อมาอย่างนี้เพื่อนๆต่อไปเป็นการปูทางทิ้งร่มนะครับเขามาลักษณะนี้ผมจะยก22 17นะครับเขาจะขยับได้2ตัวครับ15มา18หรือ2มา6นะครับที่เป็นแต้มที่ดีสำหรับเขานะครับและซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนก่อนระหว่าง2มา6กับ15มา18นะครับเขาเดิน15มา18ก่อนนะครับเราก็เดิน17 13เลยนะครับจังหวะนี้ปล่อยกินคนละตัวเลยนะครับพอกินเสร็จเขาต้องเดิน2มา6ครับเพื่อกันเราไม่ให้เข้าฮอตนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับ และจังหวะนี้ครับก็ต้อง20 25นะครับเพื่อปูทางที่จะไป สู่การทิ้งร่มนะครับ ถ้าเขาเดินมา11 15นะครับนั่นแหละครับเป็นแต้มที่น่าเล่นนะครับ11 15นี่เพราะว่าเราขยับตัวไหนไม่ได้เลยนะครับ20 16ก็ไม่ได้ครับ25 22ก็ไม่ได้แพ้หมดนะครับ เหลือนี่แหละครับ จังหวะทิ้งร่มนี่แหละครับที่เขาไม่ได้มองนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเข้าแก๊ปเราเลยเข้าแผนเราเป๊ะนะครับจังหวะนี้เลือกกินนะครับนี่เขากินตัวนี้ก่อนนะครับใครจะไปกินฮอตก่อนนะฮะ จังหวะนี้ก็ปิดนะครับไม่ให้เข้าก็น่าจะไม่มีปัญหาครับเขายอมแพ้ไปนะครับในกระดานนี้ตัวแทนประเทศรอลุ้นกระดานหน้าครับว่าเขาจะมาปล่อยทีเด็ดอะไรนะครับ